ธุรกิจในปีนี้นิดนึงครับเป็นไงครับ
ครับ ครับเอ่อภาพรวมธุรกิจปีนี้นะครับขออนุญาตเท้าความปีที่แล้วนิดหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยเอ่อเราเติบโต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกำไรโตขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เราตั้งเป้าว่าเราจะเติบโตสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าทำได้ ทีนี้ธุรกิจของปีนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วมีธุรกิจรับจ้างตามหนี้ธุรกิจซื้อหนี้แล้วก็ธุรกิจ call center ปีนี้ก็ยังมีรับจ้างตามหนี้มี ตามแล้วก็ซื้อหนี้แล้วก็ call center จะเปลี่ยนเป็น property and service นะครับก็คือเอา property เข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยและธุรกิจสุดท้ายก็คือว่าเราจะทำสินเชื่อด้วยสินเชื่อเนี่ยเรามีสินเชื่อที่ปล่อยทั้งมีอสังหาริมทรัพย์ก็คือมีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกัน ครับ
เราตั้งเป้ารายได้ปีนี้
รายได้ปีนี้น่าจะโตเอ่อไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งมันจะมาจาก
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามาตั้งสาม สามส่วนเลยนะครับส่วนแรกก็คือรับจ้างตามหนี้ส่วนที่สองก็ซื้อหนี้และส่วนที่สามก็คือว่าปล่อยสินเชื่อปล่อยสินเชื่อก็จะมีทั้งมีสินเชื่อมีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกันปีนี้เราคิดว่าเราจะปล่อยสินเชื่อก็ประมาณสองร้อยล้านบาท เป็นปล่อยสินเชื่อที่มีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกันครับ
เรามีการร่วมทุนกับหรือว่าอะไร
ร่วมทุนใช่ไหมครับ
หรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ อะไร
เอ่อโอเคเรื่องร่วมทุนกับบริษัทอื่นเนี่ยเรามองอยู่นะครับว่าอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ในพอร์ตเราเนี่ยนะครับที่เราเป็น เป็นเจ้าหนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยถ้าเราซื้อเข้ามาจาก เอ็น พี แอล เข้ามาเป็น เอ็น พี เอ เนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอดจากธุรกิจนี้ก็คือทำ property ได้ทีนี้ถ้าทำ property ในนาม CHAYO เองเนี่ยเราต้องสร้างแบรนด์เยอะเราอาจจะไปร่วมทุนกับบริษัทที่เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะครับก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่ เรามีอสังหาริมทรัพย์อยู่ในมือ ครับ
ตอนนี้พอร์ตพอร์ตสินเชื่อเรามีอยู่
พอร์ตสินเชื่อณปัจจุบันของปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย สามพัน ล้านเป็นหนี้มีหลักประกันอีก สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านเป็นหนี้ไม่มีหลักประกันครับ
อสังหาตอนนี้เราเป็นยังไงครับ
ธุรกิจอสังหาตอนนี้ที่เราถ้าเราเรื่องซื้อหนี้เนี่ยนะครับหนี้ที่มีหลักประกันก็คือเรียกอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เราก็ดูอยู่ว่าปีนี้เนี่ยเราน่าจะซื้อมากเพราะว่าเราตั้งงบประมาณว่าปีนี้จะซื้อประมาณพันล้าน ในพันล้านเนี่ยเราจะเจ็ดร้อยล้านเนี่ยเราจะซื้อหนี้ที่มีหลักประกันอีกสามร้อยล้านเนี่ยจะเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน นะครับส่วนสินเชื่อที่เราจะปล่อยเนี่ยของมีหลักประกันและไม่มีหลักประกันเนี่ยเราจะปล่อยประมาณสองร้อยล้านถ้าเราได้ ทั้งพอร์ตปีนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านถ้าเราทำสำเร็จ ก็จะส่งผลไปอีกห้าปีข้างหน้าเลยว่าเราจะ growth ไปเรื่อยๆอันนี้ยังไม่รวมของเก่าที่เราสะสมไว้นะครับ
ทีนี้เราตั้งเป้าใช้งบยังไง
งบงบประมาณปีนี้งบลงทุนเนี่ยนะครับก็คือซื้อหนี้ที่มีหลักประกันเจ็ดร้อยแล้วก็ไม่มีหลักประกันประมาณสามร้อยอีกสองร้อยไปปล่อยสินเชื่อครับ
เราใช้เงินมาจากไหน
เงินเงินเงินที่เราเราจะหามาเนี่ยนะครับคือเงินจาก ไอ พี โอ ปีที่แล้วเนี่ย มีอยู่สามร้อยกว่าล้านบาทในสามร้อยกว่าล้านเนี่ยเราไปคืนหนี้แล้วก็ทำ working cap ส่วนสามร้อยนิดๆเนี่ยเรามาซื้อหนี้เราซื้อไว้เรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็จะส่งผลจากปีหกหนึ่งไปเนี่ยไปอีกห้าปีก็ถึงปีหกหกเพราะฉะนั้นเราจะมีรายได้จากเงินก้อนนี้ไปเรื่อยๆจนถึงปีหกหกส่วนปีหกสองเนี่ยนะครับเราจะซื้อหนี้อย่างที่เรียนเมื่อกี้เนี่ยก็จะส่งผลให้หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกและปีหกเจ็ดเนี่ยก็จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการมีรายได้ก็จะมีกำไรเข้ามาโดยปกติของมันครับ
แอล ที วี มีผลอะไรบ้างบ้างบ้าง
แอล ที วี มีผลกับ โครงการอสังหาริมทรัพย์อย่างมากเพราะว่าเดิมเนี่ย คนกู้บ้านเนี่ยนะครับร้อยบาทเนี่ยกู้ได้ร้อยสิบบาทด้วยซ้ำไปก็คือซื้อบ้านแล้วก็ได้เงินทอนแต่ปัจจุบันเนี่ยคือแบงก์ชาติท่านไม่อนุญาตแล้วก็คือกู้ร้อยก็ต้องจ่ายไปที่ธนาคารร้อยแล้วก็ ไม่ไม่เหลือกลับไปที่ผู้บริโภคแล้ว แล้วก็ร้อยเดิมที่เคยกู้ได้เนี่ยอาจตอนนี้จะเหลือเก้าสิบเพราะฉะนั้นการกู้บ้านเนี่ย จะยากมากขึ้น แอล ที วี ใหม่เนี่ยถ้าเป็นบ้านไม่เกินสิบล้านแล้วหลังแรกก็ได้ได้ร้อยถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นบ้านหลังที่สองปั๊บเนี่ยก็จะเหลือแค่เก้าสิบแต่ถ้าเป็นบ้านหลังที่สองหรือหลังที่สามเนี่ยเหลือเจ็ดสิบบางทีเนี่ยอาจจะเหลือน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำไปถ้าเป็นบ้านเกินสิบล้านแล้วก็บ้านหลังที่สองก็จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น แอล ที วี จะมีผล การขายอสังหาริมทรัพย์จะยากขึ้นก็จะเป็นช่องทางหรือเป็นโอกาสที่ การปล่อย กู้ที่ไม่มีหลักประกันเข้ามาเกี่ยวข้องได้เพิ่มมากขึ้นครับ
ก็มันก็มีผลกับผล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 การ
ถ้าถ้าในแง่ของ CHAYO เนี่ยเนื่องจาก CHAYO เนี่ยยังไม่ได้ทำ property เต็มตัวนะครับก็เลยยังไม่ค่อยมีส่งผลนักแต่สมมุติว่าถ้าเผื่อ CHAYO ทำ property ก็คือทำอสังหาริมทรัพย์ขายเนี่ยก็ต้องส่งผลใน คิว สี่ ดังนั้น คิว สี่ เนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วว่าถ้าเราจะทำบ้านขายเนี่ยเราต้องมีการ down payment แล้วค่อยๆดาวไปสมมติดาวสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ทำไปสิบงวดงวดละหนึ่งเปอร์เซ็นต์งั้นพอเวลาถึงเวลาที่บ้านเราเสร็จจริงหรือว่าตึกเราเสร็จจริงๆครับลูกค้าก็จะกู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะพอเหมาะแล้วก็พอดีกันแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้า แอล ที วี ออกมาเนี่ยจะส่งผลก็คือว่า บ้านที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าไม่มีเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในการดาว โครงการก็จะเหนื่อย นะครับแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกค้าจะหามาจากที่ไหนบางทีหาไม่ได้ก็ต้องไปกู้ กู้ แบบ personal loan ก็ได้มาจ่ายชำระหรือไม่งั้นก็เป็นโครงการเนี่ยต้องลดราคาลงมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยซื้อได้ กู้เก้าสิบอาจจะขายในราคาร้อยแต่ว่าลดให้ลูกค้าเหลือเก้าสิบอย่างนี้ก็จะเป็นไปได้ครับ จะเป็นช่องทางหรือเป็นโอกาสของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นครับ
ขอพูดถึงจุดเด่นของ CHAYO นิดนึงครับ
CHAYO กรุ๊ปทำธุรกิจซื้อหนี้แล้วก็ธุรกิจตามหนี้มา ยี่สิบสอง ปีปีนี้นะครับ ก็ทำไม่เคยมีข้อร้องเรียนในเรื่อง คอร์รัปชันนะครับเราธุรกิจทำธุรกิจมายั่งยืนแล้วก็ยาวนานสิ่งที่ CHAYO มีก็คือหนึ่ง Data ที่ดีสองระบบการทำงานที่มีความ มีความ ยืดหยุ่นแล้วก็ระบบการทำงาน เอ่อเราปรับไปตาม ผู้ว่าจ้างแล้วก็ถ้าเป็นเราซื้อหนี้เองเนี่ยเราจะมีองค์ความรู้มากในเรื่องของหนี้มีหลักประกันและก็ไม่มีหลักประกันเราทำธุรกิจด้วยความ ซื่อตรงแล้วก็ยึดลูกค้ากับยึดผู้ว่าจ้างแล้วก็ยึดผู้ขายหนี้เป็นหลักเพราะฉะนั้นสามส่วนเนี่ยถ้าเราทำแล้วก็เอาลูกค้าเป็นตัวตั้งเนี่ยเราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ผู้ขายหนี้ก็จะสบายใจแล้วก็ผู้ให้เราเป็นผู้รับจ้างติดตามหนี้ก็จะสบายใจนี่คือจุดเด่นของ CHAYO ครับ
คำถามสุดท้ายแล้วอยากคุณสุขฝากถึงนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับธุรกิจของ CHAYO เป็นธุรกิจที่ดีนะครับคือได้ช่วยเหลือคนนะครับคนที่เป็นหนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่าเราตามหนี้แล้วจะทำให้ท่านเดือดร้อนบางทีเราตามหนี้แล้วเราปลดหนี้ให้ท่านเนี่ยท่านก็จะสบายใจแล้วท่านก็จะมีความสุขนั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองถ้าเราธุรกิจที่เราซื้อหนี้เนี่ยเราซื้อหนี้มาเราให้ส่วนลดแล้วก็ปลดเครดิตให้เราไม่ได้ปลดเองเราออกหนังสือปลดภาระแล้วท่านก็ไปที่เครดิตบูโร เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้เครดิตกลับคืนท่านไปนะครับธุรกิจที่สามธุรกิจปล่อยสินเชื่อเราทำภายใต้กำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยเราทำอยู่ตามระบบ ดอกเบี้ยที่เราคิดเนี่ยก็ไม่แพงนะครับแล้วก็ ลูกค้าสามารถ ลดต้นและลดดอกได้เป็นคือเราทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลัก คิดว่าธุรกิจดีมีกำไร ตามความเหมาะสมเราควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายดีมีการควบคุมมีความมั่นคงและมีความยั่งยืนแล้วก็คิดถึงผู้บริโภคคิดถึงผู้ถือหุ้นเป็นหลักก็คิดว่าเป็นธุรกิจที่ดีแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ